สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มยำหมูสับไข่ยางมะตูมกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นหมูสับหรือหมูบดครับ ไข่ครับ วันนี้ผมใช้เป็นไข่เป็ดครับ ถั่วลิสงคั่ว อันนี้ผมจะคั่วเองใหม่ๆครับ แล้วก็นำมาโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ แนะนำเลย คั่วใหม่ๆเนี่ยหอมที่สุดเลยครับสำหรับวิธีการคั่วถั่วลิสงครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับ กระเทียมโขลก ต้นหอม ผักชี มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกป่น แล้วก็น้ำเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็มาเตรียมในส่วนของไข่ยางมะตูมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเริ่มร้อนขึ้นมานะครับ ก็ไข่เป็ดครับ ใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ ตามความชอบเลย ใส่ลงไปต้มเลย วันนี้ทำง่ายๆครับ ใช้กระทะใบเดียวเลยครับ จะใช้เป็นกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเป็นกระทะครับ จะได้เห็นชัดๆนะ ใส่ไข่ลงไปต้มก่อนเลยครับ ใส่ไข่ลงไปเสร็จแล้วคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับช่วงแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคครับ จะทำให้เวลาที่เราต้มไข่เสร็จแล้วอ่ะ ไข่แดงก็จะไปอยู่ตรงกลางครับ ทำให้ดูสวยงามน่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเริ่มเดือดขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ พอเราสังเกตว่าน้ำเริ่มร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมานี่ก็ใช้ได้ครับ ให้เราจับเวลาได้นะครับ นี่ผมจะจับอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีครึ่งครับ เราก็จะได้ไข่ยางมะตูมแบบที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนต่อไปอีกสักครู่นะครับ อันนี้เราคนเพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะครับ คนต่อสักประมาณ 30-60 วินาทีก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆครับ ต้มให้ไข่สุกดีเลยนะครับ จนครบเวลาเลยนะ พอครบเวลาก็ใช้ได้ครับ ปิดเตาเลย แล้วก็นำไข่ขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นเลยนะครับแล้วก็กระเทียมโขลกหรือสับก็ได้ครับนี้นำมาเจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับ ใส่ลงไปได้เลย น้ำมันกะแค่พอเจียวกระเทียมได้ก็พอครับ เปิดเตาใช้ไฟกลางค่อยไปอ่อนครับ แล้วก็โรยเกลือลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้เทคนิคเลยครับ จะทำให้กระเทียมเจียวของเรามีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็กรอบอร่อยได้นานยิ่งขึ้นด้วยครับ เจียวจนกระทั่งกระเทียมเหลืองสวยแบบที่เราต้องการเลยนะครับกระเทียมเหลืองได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ ก็ สะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ แล้วก็กระทะไปเดิมได้เลยครับ เปิดเตาอีกครั้งนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับใส่ไปเลย อันนี้ใครมีเป็นน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุปนำมาใช้ได้เลยนะครับ แต่เกิดไม่มีก็ใช้น้ำเปล่านี่ครับง่ายๆเลย เดี๋ยวเราต้มให้น้ำกลับมาเดือดดีก่อนเลยนะครับ พอน้ำเริ่มกลับมาเดือดครับ ก็ให้เราใส่หมูสับไปครับ แบ่งน้ำซุปขึ้นมาเล็กน้อยครับ มาคลุกกับเนื้อหมูสับของเราก่อนเลยครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคครับ จะทำให้เวลาที่เรา ใส่หมูสับลงไปหมูสับจะไม่เกาะกันเป็นก้อนครับ จะยีกระจายตัวได้ง่ายครับเนี่ย มายีด้วยน้ำซุปก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไป ในน้ำเดือดได้เลยครับ คนๆให้หมูสับกระจายตัวดีเลยครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำที่ง่ายๆครับ จะไว้ทานเล่นทานกับข้าวสวยหรือว่าจะเพิ่มเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อร่อยเด็ดเลยครับ ต้มยำหมูสับที่อร่อยทำง่ายเลยครับ ดีให้หมูสับแตกกระจายตัวครับ พอน้ำเริ่มที่จะกลับมาร้อนแล้วก็เดือดครับ หมูสับเริ่มที่จะสุกก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับ ก็จะปรุงด้วยน้ำปลาครับ ปริมาณของน้ำซุปที่เราใส่นี่ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบน้ำซุปที่มากน้อยแค่ไหนครับ ผมชอบทานให้ออกเข้มข้นหน่อยครับคลุกคลิกคลุกคลิก ก็จะไม่ได้ใส่น้ำเยอะครับ รสชาตินี่ผมจะปรุงให้รสจัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารับประทานกับไข่ต้มก็จะได้รสชาติเข้มข้นที่อร่อยเข้ากันดีครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับ เวลาที่เราปรุงต้มยำครับ เราจะปรุงแค่รสชาติความเค็มความหวานให้ได้ที่ก่อนนะครับ ในส่วนของความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวเราจะใส่ทีหลังนะครับ นี่เป็นเทคนิคเลย น้ำตาลละลายดีแล้วลองชิมรสชาติดูก่อนครับ ความหวานความเค็มได้เลยครับ ดันกันดีแล้ว พอหมูสุกดีรสชาติได้ที่ครับ ก็ถั่วลิสงครับ ถั่วบดนะ ใส่ไปตามความชอบเลยครับ ชอบใส่ถั่วเยอะๆหน่อยครับ หอมๆเลย แล้วก็ พริกป่นครับ อันนี้ตามความชอบเลยนะ เผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวครับ หอมๆเลยที่เราเจียวไว้ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ ใส่ได้ตามชอบเลย ใส่ถั่วลิสงคั่วพริกป่นลงไป ต้นหอมผักชีลงไปนี่กลิ่นต้มยำหอมฟุ้งเลยครับ ดูเข้มข้นมากครับ สีสันแบบจัดจ้านน่ารับประทานสุดๆเลย เร่งไฟแรงครับ ให้ทุกอย่างร้อนแล้วกลับมาเดือดดีครับ เท่านี้ใช้ได้แล้วปิดเตาก่อนเลยครับ ปิดเตาเสร็จแล้วก็ปรุงด้วยน้ำมะนาวต่อได้เลยครับ มะนาวก็แนะนำนะครับ มะนาวบีบสดๆเนี้ย จี๊ดจ๊าดแน่นอนครับ รสชาตินี่เราปรุงปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมากน้อยแค่ไหนครับ ปรุงได้ตามความชอบเลยนะ เดี๋ยวใครอยากปรุงตามครับ เดี๋ยวผมจะลงส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วทำตามกันได้เลยนะ พอเราบีบน้ำมะนาวลงไปนี่แบบ หอมฟุ้งสุดๆเลยครับ น่าทานสุดๆเลย ลองชิมรสชาติดูอีกรอบครับ สิ น้ำต้มยำเราแบบเข้มข้นมากครับ น่าทานมาก แซ่บซี้ดถูกใจมากครับนี่เลยเสร็จเรียบร้อยครับ ต้มยำหมูสับครับเดี๋ยวเรานำไปใส่รวมกับไข่ต้มได้เลยครับไข่ต้มเนี่ยใครรับประทานแบบจะใส่ลงไปต้มด้วยกันเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมจัดเรียงใส่ชามแล้วเดี๋ยวเราตักในนี้ราดครับขั้นตอนสุดท้ายเลย ก็นี่เลยครับ ไข่ต้มที่เราต้มไว้ครับยางมะตูม ฉ่ำๆเลยครับแล้วก็ ต้มยำหมูสับครับ หอมมากเข้มข้นมาก ราดลงไปตามชอบได้เลยครับ ก็กระเทียมเจียวครับเล็กน้อย เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วต้มยำไข่ต้มยางมะตูมครับสิ น่าทานสุดๆเลยครับหอมมาก ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเมนูนี้จะทำเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เด็ดหรือจะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อร่อยสุดยอดไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ